สวัสดีพี่น้องครับ ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง กะมาลงดินหม่องนี้ครับ น่าจะประมาณเกือบ ผมว่า 10 กว่ารถนะครับ 15 16 รถนะครับ คิดว่า โดยประมาณ หม่องนี้สิเอาบ้านน็อกดาวน์ครับ เป็นบ้านน็อกดาวน์ สิเอามาลงนะครับ ก็มีพี่น้องคนถามนะครับ ว่าดินอยู่นี่ราคาเท่าไหร่นะครับ กะ 250 พร้อมดันนะครับ ดันให้พร้อม เคลียร์ให้พร้อมนะครับ เรียบร้อยครับ 250 ครับ ส่วนปริมาณนะครับพี่น้อง เพิ่นสิใส่อยู่ ถ้าเป็นรถแมคโครใหญ่ก็ 5 ตักครับ ถ้าเป็นแมคโครน้อยเพิ่นใส่ 12 นะครับ โดยประมาณก็คือ 5 ตักแมคโครใหญ่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ 250 ครับ ปัจจัยนะครับที่ดินราคาแต่ละหม่องมันบ่คือกันนะครับ บางหม่องเพิ่นก็ว่าราคาคือ 400 500 นะครับ ปัจจัยมันอาจจะเป็นจังซี่พี่น้อง บางหม่องก็อยู่ที่ปริมาณดินนะครับ ปริมาณดินอาจจะไม่เท่ากันนะครับ บอกง่ายๆคือรถบ่ท่อกันนะครับ อาจจะเป็นรถใหญ่รถน้อยนะครับ ประมาณนั้น หรือว่าจำนวนตักนะครับ ตักน้อยตักหลาย
บ่ได้ซื้อครับ ดินจากลอกหน้านาเพิ่นครับ
อ๋อ ลอกหน้านา คล้ายๆกับว่าบ่อนไหนที่นาบ่เสมอสูงนะครับ เพิ่นก็รับเอาแมคโครไปเฮ็ดให้เนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดให้เสมอเลย เจ้าของนาก็ได้ประโยชน์
แม่น ได้ประโยชน์
คนที่เป็นรถขนดินมานี่ก็ได้ประโยชน์คือกัน ต่างคนต่างได้ประโยชน์
แม่นครับ ตามจุดร่วมกันที่ว่า
ครับ ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าดินแต่ละหม่องเป็นหยังคือถูกหรือว่าแพงต่างกัน บางหม่องก็ว่า 300 400 รถหนึ่ง
แม่นครับ หม่องเพิ่นก็
ดินอาจจะได้ซื้อเนาะ
ได้ซื้อดิน อาจจะซื้อรถละ 50 60 บาทออกจากนาเพิ่น
แม่นครับ คล้ายๆกับว่าซื้อเป็นรถครับ บางหม่อง แต่หม่องนี้คือไม่ได้ซื้อดินนะครับ
ครับผม
ก็ราคาเลยอยู่ที่ 250 นะครับ ประมาณนี้ครับ รถที่สี่พี่น้อง ครับ แต่ละหม่องก็บ่คือกันเด้อครับ ราคาครับพี่น้อง ครับ ก็คาดว่าประมาณ 10 กว่ารถละครับ 15 16 ประมาณนี้แหละครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่ติดตามนะครับ